สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนลูกซอง pump action ที่สวยงามมากๆกระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็ทำรีวิวกันจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัย ตรวจเช็คในรังเพลิงนะครับ ดูให้ดี ปืนปลอดภัย เป็นยี่ห้อคานอาร์ม A-TAC รุ่น A-Force นะครับรูปร่างตัวปืนคืออย่างนี้เลยนะครับ แต่งเต็มมาจากโรงงานนะความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ 20 นิ้วนะครับ 20 นิ้ว พลิกปืนไปนะครับ ดูที่ทางด้านซ้ายของตัวปืน นะวัสดุตัวปืนนะครับ ตัวกระโหลกเนี่ยทำมาจากอลลอยนะครับ แล้วก็รางนะครับ จะมีราง Picatinny แล้วก็รางติดไฟฉายเลเซอร์มาให้ นะครับ พร้อมเลยนะ ส่วนของปลายลำกล้องนะครับ ก็จะมีเกลียวนะครับในการใส่โช้คได้ นะครับ ใส่โช้คได้ หรือจะเป็นพวกค้อมต่างๆนะครับ ก็ใส่ได้นะ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี safe มาให้อยู่ที่ตรงด้านข้างนะครับ ตรงนี้กดจากซ้ายไปขวาเข้า safe ผลักจากขวามาซ้ายปลด safe นะครับ ตัวนี้ก็คุ้นเคยกันในลูกซองปั๊มนะครับ ทั่วๆไป นะใช้งานได้ดี นะครับ ศูนย์ปืนนะครับ ลองดูนะ จะเป็นศูนย์แบบพับได้นะครับ กดปุ๊บ นะอาจจะออกแรงมันฝืดนิดนึงนะครับ ปืนยังใหม่อยู่ กดก็จะดีดเด้งออกมานะครับ เดี๋ยวลองเล็งศูนย์ดูนะ ก็ถือว่าให้ความแม่นยำที่ดี นะครับ จากการที่มีศูนย์นะครับ ที่เล็งได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ แบบนี้ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นภาคประชาชน คะแนนเนี่ยประหยัดมากๆ อยู่ที่ 28,500 นะครับ เป็นคะแนนภาคประชาชน ท้ายเนี่ยสามารถที่จะพับเก็บได้ นะครับ กดแล้วก็พับเพื่อที่จะลดเรื่องของความยาวของตัวปืนนะครับ คล่องตัวนะใช้งานได้คล่องตัวดีนะครับ ด้ามจับก็สบายๆ นะ ความจุนะครับเดี๋ยวดูความจุนิดหนึ่งของปืนกระบอกนี้ ความจุของตัวปืนนะครับ ลองนำลูกยัดเข้าไปนะจะใช้เป็นลูก นี่นะครับ วินเชสเตอร์ นะลองดู ก็จะจุได้อยู่ที่4บวก1นะครับ4บวก1 2นะครับลองยัดเข้าไปนะ กดยุบนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป 3 4 ก็จะเต็มแล้วนะครับ4บวก1นะบวก1ในรังเพลิง นะครับเป็นลูกซองปั๊ม5นัดนะ เวลาเคลียร์ก็จริงๆมันจะมีติ่งนะครับสำหรับเคลียร์ลูกออก แต่ตอนนี้ผมจะสาวให้ดูนะครับ ตอนลูกเข้ารังเพลิงสาวออกมาเลยนะครับ กดปุ่มฟรีลูกเลื่อนฟรีกระโจมมือนะครับ แล้วสาวออกนะจำนวน5นัดนะครับ โอ้โหถูกใจนะครับ เรื่องของคะแนนนะเป็นปืนที่ประชาชนเข้าถึงได้ แล้วทางร้านแจ้งว่ายังมีจำนวนพอสมควรนะครับ ครับผมต่อไปทดสอบนะครับตัวปืน Can-Am A-TAC รุ่น A-Force นะครับปืนสวยมากนะบอกเลยฮะว่าลำกล้องหรือว่าตัวปืนเนี่ยตกแต่งมาสวยงามนะครับแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับยิงที่ประมาณสัก10 เมตรโดยประมาณลูกที่ใช้ก็คือลูกโอบักนะครับ จำนวน5 นัด3 4และ5 นัดนะครับ ยิงอัดไปที่กึ่งกลางของตัวเป้านะครับ กด safe เรียบร้อยลองดูนะครับ โอเคนะครับปืนปลอดภัยนะ หลุดไป1 นัดนะครับน่าจะที่เรื่องของการสาวกระโจมนะครับไปดูกลุ่มกระสุนกัน กลุ่มกระสุนถือว่าดีนะครับมากๆเลย นี่นะครับ ตรงกลาง นะกลางเป้าได้เลยนะครับถือว่าดีนะครับต่อไปให้พี่ยูนะครับช่วยทดสอบนะครับ Can-Am A-TAC รุ่น A-Force นะครับผู้ยิงพร้อมแล้วเริ่มยิง เรียบร้อยนะครับเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ เรียบร้อยนะครับเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับเชิญครับ มาถึงเป้าแล้วนะครับโอ้โหกลุ่มสวยงามมาก แม่นยำนะครับต้องบอกว่าพี่ยูเนี่ยเป็นคนที่ทดสอบลูกซองได้เก่งมากๆนะครับขอบพระคุณพี่ยูเป็นอย่างสูงนะครับ มา ชุดสุดท้ายนะครับกับ Can-Am กระบอกนี้ปืนสวยมากๆนะครับลูกทรง tactical นะครับมาอีกชุดหนึ่ง เรียบร้อยแหมหลุดไปนัดหนึ่งนะเดี๋ยวแถม1นัดนะครับ เป็นที่เรื่องของการสาวกระโจมมือนะผมไม่สุด ลูกวินเชสเตอร์นะครับแถมท้ายอีก1นัด ยอด ปืนปลอดภัยนะฮะ แรงเหลือเกินนะครับเรียบร้อยนะครับ A-TAC ครับผมก็ทดสอบจนลงไปนะครับกับปืนลูกซองปั๊มนะครับที่คะแนนเนี่ยประหยัดมากๆนะครับอยู่กับพี่ประยูน นะครับเมื่อสักครู่ก็ร่วมทดสอบนะครับเป็นไงมาฮะ feel ในการยิง
Feeling ในการยิงนี่เป็นลูกซองปั๊มที่ยิงได้สนุกมากครับ
ยิงสนุกนะครับนะขึ้นชื่อว่า pump action นี่คือมันได้ feel แบบ
ถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
ดิบๆนะดิบๆแบบโอ้โหมันแรงกระแทกกระทัน
ใช่สะใจ
เหลือเกิน สะใจนะครับสะใจ
<laughs> ได้แบบได้อารมณ์ของ
นะ ของลูกซองอ่ะ
ลูกซองนะฮะได้ลูกซองจริง
แล้วลูกซองก็ต้อง pump action นะฮะแบบนี้นะครับก็ต้องครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ยูนะครับไปอย่างสูงนะครับวันนี้ร่วมทดสอบกัน
ใช่ครับผม ต้องแบบนี้เลย ครับผม
นะครับนี่นะฮะตัวปืนดีๆนะครับโอเควันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ